น้ำฟ้าลูก เกลือที่บ้านหมดแล้วอ่ะ ไปซื้อเกลือให้พ่อหน่อยสิ
ค่ะ
นี่เงิน20 บาทนะ เกลือ10 บาท อีก10 บาท หนูจะกินอะไรหนูซื้อเองเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อหนูไม่ชอบกินขนม
น้ำฟ้า รีบกลับมาล่ะ พ่อรอกินข้าวอยู่นะ
ค่ะ วันนี้เก็บขวดขายได้เงิน10 บาท ถุงมือ20 บาท ขาดอีก10 บาท ไปเก็บขวดขายเพิ่ม
ยงยงนั่นลูกสาวไม่ใช่เหรอ
พ่อคะ ทำไมวันนี้พ่อกลับมาเร็วจังคะ
ถ้าพ่อไม่กลับมาเร็ว จะรู้เหรอ ว่าหนูมาเก็บขยะอีกแล้ว
ก็การบ้านหนูก็ทำเสร็จแล้ว หนูไม่มีอะไรทำแล้ว
หยุดพูด ลูก ลูกทำแบบนี้ พ่อสงสารลูกรู้ไหม
หนูรู้ว่าพ่อสงสารหนู หนูก็สงสารพ่อเหมือนกัน หนูเห็นพ่อทำงานเหนื่อยอยู่ทุกวัน
พ่อไม่เหนื่อยแล้วลูก ขอให้ลูกเป็นคนดี ตั้งใจเรียน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แค่นี้พ่อก็ดีใจแล้ว
หนูมีหน้าที่เรียน หนูก็ตั้งใจเรียน อย่างอื่น หนูไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฟังคำพูดของพ่อนะ ไปลูก กลับบ้านกัน